คนสวยไปรักป้าก่อนมาเร็วไปหาป้าก่อนรักป้าก่อนเร็วแล้วรักป้าทำไงคะไปเดี๋ยวแม่หมุนพัดลมให้ค่ะ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆกล้องยังไม่อยู่ข้างหน้าเลยเดี๋ยวล็อกคอข้างซ้าย <laughs> ตบหัวอ่ะล็อกคอหอมซ้ายหอมขวาด้วย เดี๋ยวล็อกคอหอมซ้ายหอมขวาโอ้ยเก่งเก่งที่สุดเลยโอ้เดี๋ยวแม่ขอดูหน้าข้างนี้หน่อยโอ้
ข้างหนึ่ง
ยอันนี้
ข้างหนึ่ง
หอมไปข้างหนึ่ง อ่ะอีกข้างหนึ่งอ่ะ อีกข้างหนึ่งเย้โอ้ยทำไมลูกสาวน่ารัก เอากิฟมาให้แม่ด้วย
มา
เอากิฟมา มา
จากกิ๊บ
รู้จักองกิฟด้วยนะอ้าวนั่งลง เอาละ
เอาอะไรวะ
เอาอะไรอีกอะ
งง
นี่ผลไม้หนูอยู่นี่ไง คอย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 อุ้ยนั่นโอ้ยนี่มันลิงหรือว่าหมาวะ ฮะ
เฮ้ยพาเพลิน
ไปปลาเรียกอีก
พาเพลิน
เฮ้ยใครมาใครมาพี่อุ๋มอิ่มเปล่า โอ้ยแล้วโอ้ย
ขอก่อน นะ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอ่ะอีกข้างหนึ่ง
โอ้ เดี๋ยวดิมาเอาภาพนิ่งหน่อยดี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 โอเคนะแม่ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะแม่ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะ โอเคคัดอ่ะไปรางวัลอยู่ไหนไปรางวัลอยู่ไหน โอ้โหนักแสดงแบบ สุดๆอะนักแสดงตัวน้อยเนี่ย นั่งลง นั่งลงเดี๋ยวให้ ให้3 ชิ้นเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยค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 อย อ่ะโอ๊ย เดี๋ยวกันเร็วดีนิ้วเจ็บอยู่วันนั้นปลูกกระบองเพชร จะลุกไปไหนล่ะนั่งสวยๆได้ไหมไหนไหนดูซิเนี่ยชุดเตรียมสงกรานต์เนี่ย ฮะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นบ้านแล้วค่ะ10 โมงเท่าไหร่เนี่ย10:30แล้วป่ะป๊า อากาศร้อนมากอะไรแม่หมุนดูคนสวยก่อน นะ สงกรานต์นี้แต่งสวยๆแล้วเดี๋ยวไปเล่นน้ำบ้านน้องซันนี่ร้านน้องซันนี่กันเนาะ เนาะไปลงบ่อกับน้องซันนี่กันเนาะ ไปดูสิโอ้ยสวยสวย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คนสวยสวัสดีค่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้ยเดี๋ยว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 คนสวยคอยก่อน ไปดูดิขโมยของป้าจันหรือเปล่า ไปดูดิขโมยมาขโมยของเปล่า ใช่ไหมลูก ลากแขนมันออกมาลากแขนมันออกมาแล้ว เอ้าไม่ได้ขโมยเหรอ อะไรวะเนี่ย <laughs> จะเอาแต่รางวัลไม่ให้ไปจับขโมย อู้ ดูดิไปดูดิไปดูดิ ได้อะไรมา ได้อะไรมา น้ำแข็งแน่เลย นั่นไง เออเฮ้อ ก็ขึ้นบ้าน เชิญ เชิญไม่มีอะไรให้หนูถือด้วย เพราะว่าเมื่อเช้าถือ แล้วถือถุงขนมไปไว้ไหนอ่ะ เราจะได้กินไหมอ่ะข้างบนน่ะขนมไม่มีอ่ะ เอาขึ้นไปเลย หอบขึ้นหอบลง เอาไป ไปเลย ตอนนี้คือ 10:30 เอาคุณพาเพลินขึ้นบ้านแล้วค่ะ ไม่ไหวอากาศแบบร้อนมาก มา เดี๋ยวแม่หยิบอันนี้ก่อน แม่หยิบหนมอันนี้อีก แม่หยิบหนมนี้ก่อน อ่ะ หนูก็เอานั้นขึ้นไป เดี๋ยวแม่เอาอันนี้ขึ้นไป ไป เร็ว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 เดี๋ยวแม่เอาอันที่มันเป็นไก่ อบผสมแครอทขึ้นไปค่ะเพลินก็ถืออันนี้ขึ้นไป หนูจะถือคนเดียวไม่ได้ เอาเดินไปเลย น่ะ หยิบขึ้นมาสิ หยิบก่อน อ่ะ ไป ไปทีอย่างเงี้ย อ่ะ ปากคออ่อนแรง ไม่ต้องห่วงอันนี้ ถืออันนั้นไป ไป ถือไปสิ ขึ้นบ้าน ไป ไม่ต้องห่วง ฉันไม่แย่งแกกินหรอก <laughs> มา มาทางนี้ มานี้ อ่ะ ส่งเขาก่อน ส่งเขาก่อน โอ้ย อากาศมันร้อน ส่งเขาก่อน อ่ะ คอยก่อน เดี๋ยวเปิดแอร์ให้ หลับ อย่าเพิ่งหลับ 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 เข้าใจป่ะ อย่าเพิ่งหลับ <laughs> ตื่นไลฟ์สดให้พี่ๆดูก่อน เอ้ย อับดุล <laughs> พาเพลิน จะหลับไปไหน อย่าเพิ่งหลับนะ อย่าเพิ่งหลับนะ นอนหัวห้อยเลย อุ๊ย แม่แปรงขนดีกว่า จังหวะนี้ แบบแต่งตัวให้สวยๆ สภาพเพลียมาก สภาพเพลียมาก ฮะ ทำไมเพลียอย่างงี้อ่ะ ฮะ ทำไมเพลียอะฮะ เดี๋ยวแม่ขอแม่จัดทรงหน่อย อ่ะ ไปนอนได้ แม่ลงไปเอาผ้าตากก่อน พาเพลินนอนได้นะ อ่ะ good night กันหน่อย good night กันหน่อย <laughs> good night นอนเวน อ่ะ ฝันดีนอนเวน โอเค นะ อีกทีนึง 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 อ่ะ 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 ฝันดีนอนเวน โอ้โห แหม คือเมื่อกี้เนี่ย กดไลฟ์สดไป นางก็ต้องเอาค่าจ้าง ค่าแสดงไง มองขึ้นไปแต่ที่วางขนม อ่ะ อ่ะ โอ้ยเก็บที่พื้นให้หมดนะลูกนะ แม่เห็นเศษมันปิดปิวเมื่อกี้นี้ ไปคืนเข้าไปละ โอเค นั่นน่ะข้างหน้า yes